ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาบอก 2 อาวุธสุดโหดนะครับผมที่ผมติดเล่นกับเรือ USS CGX นะครับผมนั่นก็คือ Monarch แล้วก็ Scap Nover ของประเทศอังกฤษนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าอาวุธ 2 ชิ้นเนี้ยถ้ามาติดคู่กับเรือ USS CGX เนี่ยมันจะโหดยังไงนะครับผมถ้าสมมุติเรายิง Monarch กับ Scap Nover เนี่ยเข้าเป้าเต็มๆนะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ 150,000 ถึง 160,000 เลยนะครับผมหลายคนนะครับผมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ย 24R มึงยิงบ้าอะไรชุดละ150,000 160,000 <laughs> อันนี้ผมมีคลิปนะครับผมในการเล่นที่ผมเล่นมาให้ดูนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ 2 อาวุธนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าเขามีเอฟเฟกต์ยังไงนะครับประสิทธิภาพยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มที่อาวุธแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อาวุธชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือ Monarch ของเยอรมนีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันนะครับผมความเสียหายนะครับผมอยู่ที่ 18,500 ความเร็วอยู่ที่ 680.3 โนตพิสัยนะครับผมอยู่ที่ 10 กิโลเมตรนัดต่อการโจมตี 1 นัดนะครับผม อัตราการยิงนะครับผม 0.1 ต่อวินาทีนะครับผม reload นะครับผมอยู่ที่ 8.8 วินาทีนะครับผม สำหรับอันที่2นะครับผมนั่นก็คือจรวด Scap Nover ของประเทศอังกฤษนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับผมประสิทธิภาพนะครับผมความเสียหายอยู่ที่ 20,000 ความเร็วอยู่ที่ 466.5 โนตความแข็งแกร่งอยู่ที่ 125 พิสัยนะครับผมอยู่ที่ 9.3 กิโลเมตรนัดต่อการโจมตี 1 ภาพบอเร อัตราการยิง 0.1 ช็อต reload อยู่ที่ 10.5 นะครับผมเวลาชี้เป้าหมาย 2 วินาทีนะครับผม สำหรับเรือ USS CGX เนี่ยนะครับผมประสิทธิภาพนะครับผมของเรือเนี่ยเขาจะมี 2 ป้อมปืนนะครับผมส่วนอัตราการยิงจรวดเนี่ยนะครับผมจะยิงได้ 4 ลูกเลยนะครับผมลูกละ 20,000 นะครับผมคูณไป4 ลูกก็ 80,000 นะครับผมถือว่าแรงมากเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในด่าน หมู่เกาะไอแลนด์นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอาฮอไปเปิด map ก่อนนะครับผมเพราะว่า ดูเหมือนจะไม่มี CV นะตานี้ <laughs> โอเคเกือบชนเขาไอ้บ้าเอ้ย อ่ะตอนนี้ก็ต้องหาศัตรูก่อนนะครับว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับผม
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
อันแน่โมนาดลอยผ่านหน้าเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราลอง test จรวดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จรวดนะครับผมการยิงออกไปเนี่ยนะครับผมช่องแรกนะครับผมจะยิงออก2ลูกนะครับผมส่วนช่อง2ช่อง3เนี่ยจะยิงออกแค่1ลูกนะครับผมรวมกันเป็นทั้งหมดนะครับผม4ลูกนะครับผม เห็นไหมครับผมโดนขนาดโดนไม่เต็มๆเนี่ย damage ยัง 88,000 นะครับ <laughs> ถือว่าแรงมากเลยจรวด โอเคหาเหยื่อใหม่ก่อนนะครับผม จัดโมนาดไปก่อนเลยตามด้วยจรวดนะครับผม ถ้าโดนเต็มๆเนี่ย 150,000 160,000แน่นอนนะครับ โดนไหมไม่โดนอีกกด flare ทันอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนอันแน่ X51 เฉียวตูด
กวนตีนขมับแม่ง
<laughs> หลบได้ จัดไปก่อนยิงไปก่อนนะครับผมยิงไปก่อนเรื่อยๆนะฮะจัดไปอีก1ชุดนะครับ ตอนนี้นะครับผม damage อยู่ที่ 300,000 กว่าแล้วนะครับผม ถือว่าไวมากเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับผมอันนี้แค่โดนจรวดกับโมนาด1ลูกนะครับผม damage เนี่ยยังไปหลักไอ้ 120,000เลยนะครับผม โอ้โหถ้าโดนเต็มๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ 160,000 170,000มีแน่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ไงจัดไป 140,000 เลยติดขี้เหลืองด้วย
มันยอดมาก
<laughs> เอาจรวดไปกินโอ้โหเข้าหินหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้สัส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมถอยออกมาก่อนนะฮะ หาศัตรูอ้าวฝั่งเราตายไป1แล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โห easy ว่ะ <laughs> map หายเลย map หายเลยฮอก็จะแตกแล้วหาก่อนหาก่อนโอเคเจอแล้ว แล้วมาดักหน้าอะไรเลยวะเนี่ยเดี๋ยวขอเคลียร์เรือข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ไงนี่ไง โอ้โหตอนนี้นะครับผม damage อยู่ที่ 840,000 แล้วนะครับผมถือว่าไวมากนะฮะ นี่ไงจัดไป นี่ไง2นัดปั๊บปั๊บกดผู้ทัน ไม่เป็นไรจัดไปอีกมาดิจะบวกก็บวกดิเอาดิเอาดิเพื่อนบวกก็ต้องตามนี่อย่างเงี้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็มาดิครับก็มาดิครับเพื่อนบวกเราก็ต้องตามดิ <laughs> ตอนนี้ damage อยู่ที่1 ล้านแล้วนะครับผมตอนนี้ เอาดิเพื่อนบวกอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดเลย <laughs> โอ้โห ยังไงก็ต้องบวกนะครับผมสานฝันเพื่อนต่อนะฮะ <laughs> โอ้โห damage กระฉูดมากตอนนี้ damage อยู่ที่1,200,000แล้วโอ้โหอุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย X51 ชิบหายแล้วถอยเรือก่อน damage ที่ได้นะครับผมก็คือ1,400,000นะครับผมเห็นไหมครับผมอยู่ที่1เลยค่าได้1นะครับผม damage อยู่ที่1,400,000โอ้โหถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผม ถ้าผมไม่ตายเนี่ยนะครับผมเผลอๆเนี่ยอาจจะ1,600,000 1,700,000
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ายังมีอีก2เรือเลยนะครับผม <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมอาวุธที่ผมแนะนำให้ติดไปนะครับผมผมเห็นแล้วนะครับผมว่ามันแรงนะครับผมแล้วก็ถ้าได้ติดคู่กับเรือ USCGX นะครับผมผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะครับผมเพียงแค่กดปล่อยจรวดนะครับผมแล้วก็กดปืนยิงนะครับผมคล้ายๆซัมวอลเลยนะครับผมแต่ว่า ปุ่มกดเนี่ยอาจจะเยอะกว่านะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่เล่นแล้วแบบ ไม่เคย damage ถึง1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยสักทีนะครับผมลองเอาเซตผมไปติดดูนะครับผมรับรอง ว่าโหดแน่นอนนะครับผมยิงทีขี้กระจาย นะ <laughs> นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย